ไม่ใช่เพราะคุณไม่ตั้งใจนะ แต่เพราะว่าคุณรู้สึกต่อต้านในใจ เพราะเราอคติกับใครเราก็ไม่ฟังเขาใช่ไม่ใช่ ถูกไหมคือร่างกายเราจะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้เลยว่ามีคือการที่หูดับอัตโนมัติ เคยไหมคะ ที่แบบไปนั่งฟังหัวหน้ากัน 5 คนแล้ว พอออกมาคุยกันทำไมมึงได้ยินสิ่งนี้แต่กูไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ผิดนะ สัญชาตญาณของคุณแบบมันเป็นจิตใต้สำนึกของคุณที่มันอัตโนมัติหูดับอะเหมือนแม่สั่งให้ไปทำอะไรอะแล้วไม่อยากทำอะแล้วแม่ก็บอกว่าแกล้งไม่ได้ยิน แต่คือจิตใต้สำนึกเราอะสั่งให้มันดับไปเลยอะแล้วจำไม่ได้เลย แม่สั่งมา 5 อย่างเราอาจจะได้แค่อย่างเดียวคือสิ่งที่อยากทำและไอ้ที่ 4 อย่างคือไม่ได้ทำแล้วก็บอกแม่ว่าไม่ได้ยิน แล้วแม่ก็บอกว่าโกหกแล้วเราก็มานั่งย้อนกูไม่ได้ยินจริงๆนะแม่พูดตอนไหนวะเคยไหมเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมคะมีไหมคะที่แบบว่าเข้าไปหาหัวหน้าแล้วแบบพอออกมาคุยกันทำไมเขาสั่งแบบนี้ด้วยเหรอวะมีไหมคะมันมีอยู่แล้วไม่ใช่เพราะคุณไม่ตั้งใจนะ แต่เพราะว่าคุณรู้สึกต่อต้านในใจ เพราะฉะนั้นคำว่าผู้บริหารที่มีอคติอะถามตัวเองก่อนคำคำนี้จะไม่เกิดถ้าคุณไม่มีอคติกับเขา